สวัสดีครับใน episode นี้เราจะทำการออกแบบแผ่น พี ซี บี และก็กล่องใส่ พี ซี บี ครับเป็น สาม ดี แล้วก็เราจะ ทำจนกระทั่ง ได้เป็นโมเดลออกมาแล้วก็ทำเคสใส่ สับแผงวงจรเลยนะครับ เดี๋ยวติดตามกันได้นะครับ อันนี้เป็น episode หนึ่งนะครับ เริ่มต้นการใช้ Easy EDA นะครับ ทางเราจะสอนใช้ Easy EDA เป็นเวอร์ชัน Pro นะครับ เวอร์ชัน Pro เนี่ยจะสามารถ สร้างโมเดล สาม ดี ในโปรแกรมได้นะครับ อันดับแรกเลยครับเปิด Easy EDA ออกมาแล้วได้หน้าต่างนี้ออกมาครับ เราจะได้เห็น ข้างบนนะครับซ้ายมือบน คำว่าไฟล์กด New Project นะครับ อันนี้เป็นส่วนของเริ่มต้นเลย อันนี้เราทำเป็น บอร์ด LoRa กันนะครับ อ่า อันนี้ตั้งเป็นโปรเจกต์ อันนี้เป็นชื่อของเรา ก็เป็นชื่อโปรเจกต์ กดเซฟเลยครับ อ่า ทางโปรแกรมจะ เซฟแล้วก็เปิดหน้าต่าง ที่จะทำโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ รอสักครู่นะครับ ในส่วนแรกผมจะสอนในการตั้งค่าหน้ากระดาษก่อนนะครับ เราจะมารู้อยากอะไรเล็กๆน้อยๆกับหน้านี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็น ชื่อโปรเจกต์ของเราเป็นชื่อ LoRa อันนี้เป็น ชื่อไฟล์งานของเรานะครับ เป็นบอร์ดหนึ่ง เราจะเปลี่ยนเป็น เราเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับ กด rename แล้วก็ เป็น ชื่อบอร์ดนะครับ อันนี้เป็น schematic เราก็ rename เหมือนกัน ทาง schematic เนี่ยจะมีหน้าของ schematic ก็คือเป็นหน้าที่เราจะวาดเป็นแผงวงจรนะครับ อ่า อันดับแรกก็คือเราจะได้หน้านี้มาแล้วครับ เราใช้อย่างแรกคืออยากให้ทุกคนในประเทศไทยเนี่ยเราใช้หน่วยมิลลิเมตรเป็นหลักนะครับ เราจะใช้เป็นมิลลิเมตร อันนี้ก็คือแผ่น ที่เราจะวาด schematic คือไซส์ก็เป็นขนาด เอ สี่ เราสามารถเปลี่ยนเป็น เอ สาม ก็ได้นะครับ แล้วก็ใหญ่ขึ้น แต่โปรเจกต์เราไม่ใหญ่มากครับ ใช้ เอ สี่ ก็พอ สิ่งที่อยากให้รู้อีกก็คือเป็น เราสามารถ ปรับไอ้กล่องตรงนี้ได้นะครับ ที่เขียนข้อมูล ของ Schematic ตรงนี้ เราจะเปลี่ยนชื่อ เราจะเขียนชื่อไอตัว โปรเจกต์ก็ได้นะครับครับ หรือเราจะเปลี่ยนเป็น ชื่อตรง company ก็ได้นะครับ อ่า เพียงเท่านี้เราก็จะได้ หน้าต่างสำหรับวาด schematic ออกมาแล้วนะครับ ในส่วนของบนก็ไม่มีอะไรมากก็คืออันนี้จะเป็นการ import export ไฟล์ ส่วนมาก save จะ กด Ctrl S นะครับ save หรือกดตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงรูปที่เป็นแฟ้มเอกสารเนี่ยครับ แล้วก็ อันนี้เป็นระยะห่างระหว่างช่อง ข้างบนก็เครื่องมือทั่วๆไปนะครับ เป็น แหล่งจ่ายไฟ อันนี้เป็น next label นะครับ อืม อันนี้เป็น เป็นที่ลากครับ ลากสาย ลากเชื่อมต่อ สายลากเชื่อมต่อ ในส่วนของถ้าเราจะ วางอุปกรณ์นะครับจะเป็นใช้คำว่า place นะครับ แล้วก็ device ครับ ตรงนี้ เราสามารถหาอุปกรณ์ได้จากตรงนี้เลยครับ อย่างเช่นผมจะหา resistor ผมก็เลือก แอล ซี แอล ซี ก็ได้ครับ แล้วก็กดไปที่ resistor หา อันนี้ resistor เลือกเป็น ถ้าเราผมจะใช้เป็น เอส เอ็ม ดี chip นะครับ ก็เลือกเป็น chip resistor ครับ เราอยากได้แพ็กเกจเป็นตัวขนาดไหน อ่า ผมจะใช้ ศูนย์แปดศูนย์ห้า อ่า เราใช้ของ โรงงานไหน อ่า ก็ระบุได้นะครับ จะใช้ความต้านทานเท่าไหร่ อ่า สมมติทำหา หนึ่ง เค ครับ ก็ search เลย อ่า เพียงเท่านี้ก็พอแล้วครับ แค่ใช้ หาแค่สองอย่าง เราจะได้ต้นทานที่มีค่า หนึ่ง เค แล้วก็เลือกของโรงงานได้ครับ อ่า มี ดูที่โรงงานนะครับ ตรง ตรงนี้ครับ ตรง ตรงแบรนด์นี้ได้ครับ อ่าเช่นผมเลือกมาตัวหนึ่งก็กด place มาเลยครับ แล้วก็วาง ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการ export ไฟล์ก็จะเป็น คือเป็นการ convert ไฟล์ครับเอ่อจาก schematic เป็นไฟล์ พี ซี บี ครับ กดที่ design แล้วก็ กดตัวแรกสุดบนสุดนี้เลยครับ เป็นการ convert ไฟล์ มีการเช็ค ดี อาร์ ซี ครับ เช็คว่าจุดไหนที่เรายังไม่ได้ต่อเหมือนกัน ก็ได้นะครับ ในหลักๆก็มีเท่านี้นะครับ ครับ ฝากติดตาม episode ถัดไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ